เวลาเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเนี่ยเรามักจะเริ่มอยากรู้แล้วก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่เป็นมันเป็นเรื่องไกลตัวค่ะมันเป็นเรื่องไกลตัวแต่รู้ไหมว่าไขมันอุดตันเส้นเลือดเนี่ยเป็นโรคที่เกิดเงียบๆภายในร่างกาย 50% ของผู้ป่วยไม่มีอาการ ถ้าคุณสังเกตดีๆแล้วคุณจะพบอาการเหล่านี้ได้ ในทางการแพทย์ค่ะเขาพบว่าอาการที่เราไม่คิดว่าเราจะเป็นน่ะคือเราเหนื่อย แล้วระยะของการที่เขาตีบเนี่ยไม่ได้ตีบแบบฉับพลันมันค่อยๆเริ่มก่อตัวค่ะ เรียกได้ว่าถ้าเราไม่ได้เช็คลึกๆเราจะไม่รู้เลย เพราะอาการมันจะแค่เราเหนื่อย ซึ่งเป็นเรื่องปกติไหมคะทำงานเราก็เหนื่อยแล้วอ่ะใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นวันไหนเราเดินห้างเยอะๆเรายังเหนื่อยเลย แต่จากประสบการณ์ของนี้นะคะ ที่นี้เคยเป็นโรคหัวใจมาก่อน คุณเชื่อไหมว่าเอาจริงๆแล้วนะ มันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นค่ะ แต่ผู้ป่วยไม่ทันได้สังเกตเท่านั้นเอง เพราะเรามักจะคิดว่าก็แค่อดนอน ก็แค่ทำงานเยอะไป อาการที่บ่งบอกว่าเราเสี่ยงแล้ว แล้วเรากลับไปคิดว่าเราแค่อดนอนหรือเราทำงานเยอะไปคือ เช่น เราหายใจถี่ขึ้นค่ะ เราถอนหายใจบ่อยค่ะ เราหายใจผิดปกติไป เกิดอาการหายใจไม่อิ่ม หายใจไม่ทั่วท้อง นึกว่าตื่นเต้น ความจริงอาจจะไม่ใช่ ลองสังเกตตัวเองดีๆค่ะ หัวใจเขาฟ้องบางสิ่งบางอย่างออกมา เพียงแต่เราไม่ทันสังเกตเท่านั้นเอง เราเลยคิดว่าเราไม่มีอาการแสดง เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องคุณนี้ใจสั่นทำยังไงดีมีคำตอบสามารถพบกับนี้ได้เป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงตรง อันนี้ค่ะ อดีตผู้บริหารงานพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพเชี่ยวชาญ การใช้ธรรมชาติบำบัดสำหรับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ นี้ศึกษาเพิ่มเติมมาทางด้านศาสตร์ชะลอวัยภาคประชาชนค่ะ และผู้เชี่ยวชาญการใช้สารเสริมอาหาร